สวัสดี ทุกคน สวัสดี สวัสดีครับ ไม่มีอะไรมาก มากดตู้ ตู้ เป็นตู้นี้ กดเลย การันตีตัวละครพิกอัพ สมบัติทอง ทองทอง 32 เกียร์ไหม 32 เกียร์มือเรือ ฟูแดง ใช้หมัด จูใช้หมัด ฮิงุมะ ไซโลอาลูบิด้า ใช้หมัดมาเป็น จู ใช้หมัด จู ไซโล มอร์แกน ไซโล สายวิ่ง ไซโลครับผม เอสครับผม เอสล่าง ล่างอะไรไม่รู้ ต่อ สมัด โอ้โห แฟรงกี้ แฟรงกี้ เออ